สวัสดีครับอยู่กับผม SawKung นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวผลแมกมา ทั้งไม่ตื่นกับตื่นนะครับ ทุกคนก็
Wow.
เรามาชมกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ skill Z ของแมกมาไม่ตื่นนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ปุ๊บ นี่นะครับ เราไปดูอีกทีนะ ปุ๊บ ปุ่ม เดี๋ยวเราไปดู damage กันครับว่า damage จะเท่าไหร่ ตึ๊บ ฮะ มันต้องตีตรงๆนะทุกคนเดี๋ยว ทั้งหมด แปดพันสามร้อยห้าสิบสาม ครับ เดี๋ยวเราไปดู skill X กัน skill X ตึ๊บ ก็เท่าไหร่นะ เก้าพัน ปุ๊บ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ เดี๋ยวเราไปดู skill C กัน ตึ้ม ก็จะติดไฟด้วยนะครับ ก็หมื่นห้าแล้วครับ ทุกคนถือว่าเยอะมากนะครับ ดู skill V กัน แมกมาดาวตก โอเคครับ ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill บินของแมกมากันเลย ปึ๊บ skill บินไม่ตื่นนะครับ ก็จะช้านะครับทุกคน dash เร็วกว่านะ เดี๋ยวเราไปดู skill ตื่นกันเลยครับ ก็ถ้า skill ตื่นนะครับ ทุกคนก็ใช้ ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า มณีนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับ สำหรับคนที่จะทำตื่นนะครับ ทุกคนก็ สามารถ ใช้ เอ่อ ต้องมีหน้ากากอันนี้นะครับ ทุกคน ต้องมีหน้ากากอันนี้นะ ต้องมีหน้ากากอันนี้นะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวเราไปดู skill ตื่นกันเลยนะครับทุกคน skill Z ให้มันโดนเต็มๆเลยครับทุกคน หมื่นเก้านะครับทุกคน เรามาดู skill X กัน เท่าไหร่เนี่ย หมื่นสี่นะครับทุกคน เราไปดู skill C กัน ปึ๊บ อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ไม่ต้องทำเลยก็ได้นะทุกคน ทำ skill V นะ เดี๋ยวเราไปดู skill V กัน ปึ๊บ มันจะค่อย อ้าว กดไม่ติดเฉย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเรา skill V มันรีใหม่นะครับทุกคน อือหือ skill V นะครับทุกคน เท่าไหร่ สองหมื่นสองนะครับทุกคน เรามาดู skill X กัน skill X skill บินนะ เออ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้อย่า อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ก็นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ บ๊ายบาย